ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวโทรศัพท์มือถือของ True นะครับตัวโมเดลรุ่นก็คือ zte a15s นะครับซึ่งมีจำหน่ายอยู่ในเซเว่นนะครับพร้อมโปรโมชั่นของตัว True นั่นเองนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่ใช้มือถือตัวนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเรามาดูแนวทางการแกะแล้วก็ การเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอกันเลยนะครับ ครับก็ในส่วนของ zte a15s ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะค่อยๆแซะแล้วก็เปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นฝาหลังแบบชั้นเดียวนะครับลักษณะการเปิดก็ค่อยๆแงะนะครับแล้วก็ง้างเปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมานะครับ ครับเมื่อเราค่อยๆแซะโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งง้างเปิดขึ้นมานะครับเนื่องจากว่ามันจะติดในส่วนของตัวแพรสแกนนิ้วตัวนี้อยู่นะครับถ้าเราเผลอนะครับไปง้างแรงๆนะครับก็อาจจะทำให้ตัวสแกนนิ้วเสียหายได้นั่นเองนะครับก็ให้ทำการค่อยๆดันนะครับท่านอาจจะใช้ตัวน้ำยาหรือว่าอาจจะใช้ลมร้อนเป่านะครับแล้วก็ค่อยๆกดในส่วนของตัวสแกนนิ้วลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยง้างในส่วนของตัวฝาหลังออกมานะครับ ครับเมื่อเราค่อยๆง้างฝาหลังออกมาก็จะเห็นว่ามันจะติดในส่วนกาวตัวนี้อยู่นะครับลักษณะก็คือเราสามารถใช้น้ำยาละลายกาวนะครับหรือว่าอาจจะใช้ลมร้อนเป่านะครับแล้วก็ค่อยๆดันในส่วนของตัวสแกนนิ้วไว้แล้วก็เปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมานั่นเองนะครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาเปลี่ยนหน้าจอนะครับเราก็จะทำการไขนะครับน็อต ที่ยึดอยู่ในส่วนของตัวฝาครอบต่างๆพวกนี้อยู่นะครับก็นำน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการแกะในส่วนของตัวฝาครอบบอร์ดออกกันนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้แซะแล้วครับแล้วก็นำในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวแพรสแกนนิ้วนะครับถ้าท่านทำการเปลี่ยนหน้าจอเฉยๆนะครับก็ไม่ต้องทำการแกะออกมาก็ได้นะครับก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการแกะกันดูนะครับมันก็จะมีกาวยึดอยู่นะครับเราก็สามารถค่อยๆง้างนะครับแล้วก็แซะในส่วนของตัวสแกนนิ้วออกมาได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ครับก็ในลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาทำการถอดแบตเตอรี่นะครับ เราก็ต้องทำการนะครับปลดในส่วนของตัวแพที่พาดทับอยู่ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกนะครับ แล้วก็ทำการปลดแพแบตเตอรี่ออกนะครับ เนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันไม่มีที่ดึงนะครับ เพราะฉะนั้นการแกะแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมานะครับ เราก็จะต้องทำการค่อยๆแซะนะครับ แล้วก็ง้างในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการเปลี่ยนเฉพาะในตัวแบตเตอรี่นะครับ เวลาง้างแบตเตอรี่ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าท่านทำการแซะเปิดนะครับ ก็ให้ระวังในส่วนของตัวแพจอที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราสอดพลาสติกต่างๆนะครับ มันจะไปโดนตัวสายแพหน้าจอนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวหน้าจอของท่านเสียหายได้นั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อเราได้นำในส่วนของตัวแบตเตอรี่ออกมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันทิ้งพวกคราบกาวต่างๆไว้ค่อนข้างเยอะในลักษณะแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ มันไม่มีในส่วนของตัวแผ่นฟิล์มนะครับที่รองอยู่นั่นเองนะครับ ก็ทำให้นะครับเวลาเราแกะออกมานะครับ มันก็จะทิ้งคราบต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ให้ระวังในส่วนของตัวแพหน้าจอด้วยนะครับ ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนเฉพาะตัวแบตเตอรี่นะครับก็สำหรับเคสนี้นะครับ ผมก็จะไล่นะครับทำความสะอาดนะครับ พวกคราบกาวต่างๆ พวกนี้ออกให้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวในขั้นตอน วางแบตเตอรี่ลงไปใหม่ยังไง เดี๋ยวก็เรามาลงกาวเพิ่มกันในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อผมได้ทำความสะอาดนะครับ เตรียมทุกอย่างไว้แล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการแกะในส่วนของตัวแพหน้าจอออกมานะครับ แล้วสำหรับลำดับต่อไปนะครับ เราก็มาทำการเป่าแล้วก็แกะในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกมากันนะครับ ครับก็เมื่อเราได้ทำการเป่าโดยรอบนะครับ เพื่อให้กาวมันคลายตัวนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการค่อยๆแซะแล้วก็นำในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกมากันนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้นำในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกมานะครับ มันก็จะมีคราบกาวต่างๆนะครับที่หลงเหลืออยู่นะครับ เราก็ต้องไล่นะครับเก็บคราบกาวต่างๆนะครับ ออกให้หมดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปนั่นเองนะครับ ครับเมื่อเราได้ทำความสะอาดนะครับพื้นที่ลงกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว zte A51 นะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันกับตัว zte a51s ได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการเทสนะครับ ได้ทำการทดลองหน้าจอมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการแกะฟิล์มแกะวอยประกันต่างๆ พวกนี้ออกนั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านไหนจะทำตามนะครับ ก็แนะนำนะครับหลังจากที่ท่านได้ทำการสั่งหน้าจอมาแล้วนะครับ ก่อนที่ท่านจะลงกาวจริงประกอบจริงนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ท่านต้องทำการเทสในส่วนของตัวหน้าจอทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการแกะฟิล์มนะครับ ก่อนที่เราจะทำการแกะวอยประกันต่างๆออกนั่นเองนะครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการลงกาวกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้สังเกตในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ว่าเซ็นเซอร์อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เวลาลงกาวนะครับ ก็พยายามอย่าลงกาวปิดในส่วนของตัวรูเซ็นเซอร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ในส่วนของตัวหน้าจอเรามีปัญหาในการทำงานนั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับขั้นตอนของการลงกาวนะครับก็พยายามแจ้งไว้ในทุกๆคลิปอยู่แล้วนะครับก็1นะครับก็ในส่วนของตัวช่องลำโพงสนทนานะครับ2ก็คือพวกกล้องหน้าต่างๆนะครับแล้วก็จุดสำคัญเลยก็คือในส่วนของตัวจุดเซ็นเซอร์หน้าจอนั่นเองนะครับก็3จุดนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงกาวด้วยนะครับ ครับก็หลังจากนะครับที่เราได้ทำการลงกาวโดยรอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการพักในส่วนของตัวกาวให้เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับก็ในลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่ตัวกาวมันเซ็ตตัวนะครับผมทิ้งไว้ประมาณ2นาที3นาทีนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวกาวที่เราใช้งานด้วยนะครับเมื่อเรากาวเราเซ็ตตัวดีแล้วนะครับเราก็มาทำการค่อยๆวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปกันนะครับ ครับก็เมื่อเราได้ทำการวางหน้าจอลงไปนะครับก็ไล่กดเบาๆตามบริเวณหน้าจอต่างๆนะครับก็ในสำหรับเคสนี้นะครับผมไม่ได้รีบส่งงานลูกค้านะครับผมก็จะทำการนะครับรัดหนังยางไว้โดยรอบในลักษณะแบบนี้นะครับรอให้กาวมันแห้งดีก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาประกอบนะครับในส่วนที่เหลือแล้วก็ทำการส่งงานลูกค้าต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับท่านไหนที่จะทำตามนะครับขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าท่านต้องการรีบส่งงานลูกค้านะครับหรือว่าต้องการรีบใช้งานนะครับท่านก็สามารถที่จะวางแบตเตอรี่ลงไปนะครับแล้วก็ประกอบต่างๆก่อนนะครับแล้วค่อยรัดหนังยางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ในเคสนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวหน้าจอต่างๆผมได้เทสมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะทำการวางแล้วก็รัดหนังยางไว้แบบนี้ก่อนนะครับรอให้กาวแห้งสนิทดีก่อนนะครับแล้วผมค่อยมาประกอบในส่วนที่เหลือต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็ตัดมาถึงตัวขั้นตอนของการแกะหนังยางออกนะครับ หลังจากที่เราได้ทิ้งเครื่องไว้ประมาณสัก 30 นาทีขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็มาทำการแกะในส่วนของตัวหนังยางต่างๆออกนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาไล่ประกอบในส่วนที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับ ครับก็ในขั้นตอนนะครับที่เราได้นำแบตเตอรี่ออกนะครับ เนื่องจากว่าเราได้เก็บคราบกาวต่างๆออกนะครับ มันไม่มีความเหนียวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะวางแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ติดกาวสองหน้าช่วยยึดแบตเตอรี่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เหลือนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราก็ประกอบต่างๆนะครับ ก็ใส่ในส่วนของตัวแพหน้าจอนะครับ วางแบตเตอรี่ลงไปนะครับ ใส่แพแบตเตอรี่แล้วก็แพชาร์จให้เรียบร้อยในลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับผมได้ทำการปลดในส่วนของตัวแพสแกนนิ้วออกนะครับ เราก็วางในส่วนของตัวแพสแกนนิ้วกลับนะครับ แล้วก็วางในส่วนของตัวฝาครอบบอร์ดกลับทีหลังนะครับ แล้วก็ไขน็อตทุกตัวนะครับ กลับคืนที่เดิมนั่นเองนะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับสำหรับขั้นตอนต่างๆพวกนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำการเปิด test หน้าจอได้นะครับ ก่อนที่จะประกอบในส่วนทุกอย่างกลับคืนนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมก็มั่นใจว่าได้ทำการ test นะครับในส่วนของตัวหน้าจอมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ ผมก็จะทำการประกอบทุกอย่างกลับคืนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง test ทีหลังนั่นเองนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามารับดูรับชมคลิปภายในช่องนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่เพิ่งแวะเข้ามารับดูรับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ภายในช่องก็ยังมีคลิปแนวทางการแกะซ่อมมือถือมากกว่า 100 รุ่นนะครับ แล้วก็มากกว่า 600 คลิปนะครับ ให้ทุกท่านได้รับดูรับชมเป็นแนวทางกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็หลังจากนะครับที่ผมได้ทำการประกอบทุกอย่างเรียบร้อยดีนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำการส่งงานลูกค้านะครับ เราก็จะมาทำการเปิดแล้วก็เทสเครื่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็หลังจากนะครับที่เราได้ทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ การสัมผัสต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าตัวนี้หน้าจอก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะทำการส่งคืนลูกค้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนวทางการแกะเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอมือถือ True นะครับ ตัวโมเดลรุ่นก็คือตัว zte a15s นะครับ ก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ